พี่ปอไปไหนครับ อ๋อ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะเพิ่งปล่อยคิวเข้ามานะครับพี่เคนบอกว่าขอกินน้ำนิดนึงครับบอกว่าเหนื่อยนะครับแต่จริงๆพี่เคนบอกไม่ไม่ได้บอกกันพี่ปอเป็นคนพูดเองนะครับพี่ปอเป็นคนพูดนะพี่ปอดูไม่ดีเลยวันนี้ทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับพี่ ไม่ได้เลยนะครับพี่เราเป็นคนของประชาชนเราต้องอดทนนะครับพี่ปอ นะครับ
พี่ปอแย่แล้ว อย่าลืมว่าป๊อกมีไมค์อยู่กับมือ
ใช่ครับพี่พี่มีอะไรบอกผ่านผมได้เลย อะไรนะครับ สวัสดีครับผู้จัดครับนะครับ ตอนนี้เป็นผู้จัดแล้วนะครับพี่เคนนะครับ เราต้องฝากเนื้อฝากตัวกันไป ต้องทำตัวให้ดีนะครับ พี่เคนทำอะไรวันนี้ดูดีหมดครับพี่ พี่เคนไม่ต้องรีบนะครับพี่ดื่มน้ำก่อนได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับจะวางมือจะเดินยืดเส้นยืดสายตามสบายนะครับแต่พี่ปอห้ามนะครับพี่ปอห้ามพี่ปอต้องเซ็นต่อไปนะครับ พี่ปอต้องเซ็นต่อไปนะครับพี่ปอ
เขาเริ่ม tag team กันแล้วล่ะ
นะครับ
ป๊อกโดนลุมแล้ว
อะไรครับพี่เบน มี มีอะไรจะฝากบอกไหมครับพี่ ครับ อ๋อนะครับ พี่เคนครับถ้าละครที่พี่เปิดไปยังไม่มีตัวแสดงพี่เบนเขาบอกว่าพร้อมนะครับพี่ พี่เบนพี่เบนเขาพร้อมเขาโอเคนะครับผม นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวผมจัดให้ครับพี่เบนนะครับ
หมายเลขเจ็ดค่ะ